เราไม่ได้หลอกเอาเงินใครเลยนะ
แล้วเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อลินไง
ลินที่มีนามว่าน้ำผึ้งน่ะเหรอ
ฟินนี่อะเหรอ
พี่เฟิร์นหรือเปล่า
อ่ะลิน
ขา
ไม่ให้พันหนึ่งนะ อันนี้อยู่ได้หนึ่งเดือนนะเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
แล้วก็ต้องกลับหอให้ตรงเวลานะลูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วก็อย่าไปยืมเงินใครอีก เดี๋ยวก็โดนไล่ออกเหมือนโรงเรียนเก่าอีกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อืม โรงเรียนเก่าก็โดนไล่ออกมาเพราะเรื่องเงินนี่แหละ อย่าให้โดนอีกรอบหนึ่งนะ
โอ้ยแม่จะบ่นอะไรเยอะแยะเข้าใจแล้วแม่กลับไปได้แล้วค่ะ
โอ้ยเออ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 ไม่กลับแล้วนะ แล้วเงินหมดก็โทรมาหาแม่นะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
อืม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 
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกลลี่ค่ะ
เออเราชื่อเฟิร์นนะ
อ๋อ ชื่อพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นมาเป็นนักเรียนใหม่ ห้องไหนเหรอคะ
อ๋อ พี่มาเป็นนักเรียนใหม่ห้องมสองทับห้าน่ะ
โอ้มสองแล้วเหรอคะ
อืม ใช่พี่พี่อยู่มสองแล้ว อืม ว่าแต่เกลลี่พี่ลืมเอาเงินมา น้องมีตังค์ให้พี่ยืมไหมอ่ะ
วันนี้แม่หนูให้มา ร้อยยี่สิบหนูให้พี่ยืมยี่สิบก็ได้ค่ะ
ขอยืมหนึ่งร้อยได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอามาคืน
โห พี่ต้องเอามาคืนจริงๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ พี่ชื่อเฟิร์นนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ พี่ไปก่อน นั่นไงเหยื่อรายต่อไปของเรา เสร็จแล้วแน่ สวัสดีจ้า
อ๋อหวัดดีจ้าเออเธอไม่เคยเห็นหน้าเลย
อ๋อ เราอยู่มสามทับห้าน่ะ
เธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อฟินนี่นะ
ว้าวชื่อฟินนี่น่ารักจังเลย
เออ เราเพิ่งเป็นนักเรียนใหม่อ่ะ เราไม่กล้ายืมเงินใคร เรารู้จักเธอคนแรกอ่ะ เราขอยืมตังค์เธอก่อนได้ไหม วันนี้เราไม่ได้เอาตังค์มาเลย
อ๋อเธอรู้จักเราคนแรกเลยเหรอเนี่ย
อืม ใช่จ้ะ เรารู้จักเธอคนแรกเลยจริงๆ วันนี้เราไม่ได้เอาตังค์มา เราขอยืมตังค์เธอนะ
อืมอืมเดี๋ยวเราดูก่อนนะ
ได้แน่ๆเรา
เรามีสี่สิบอ่ะเธอเอาไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวส่วนเราอ่ะจะไปยืมเพื่อนเก่าเอง
อืม ขอบใจมากเลยนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคืนนะ
เฮ้อสุดยอดไปเลยนักเรียนใหม่
ได้เงินเยอะละ ขออีกสักคนก็แล้วกัน สวัสดี
อ้าวหวัดดี ชื่ออะไรเหรอเนี่ย ไม่เห็นคุ้นหน้าเลย
เราชื่อน้ำผึ้งนะ
อ๋อ ชื่อน้ำผึ้งเหรอ
เออ น้องคะวันนี้พี่ลืมเอาเงินมา แต่พี่รู้จักน้องเป็นคนแรก พี่ขอยืมตังค์น้องก่อนได้ไหมคะ
วันแรกยืมตังค์เลยเหรอคะ
อืม พี่ไม่มีจริงๆนะ พี่ไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
อืม คือหนูมีแค่สี่สิบบาทอะค่ะ พี่เอาไปสี่สิบบาทได้ไหมคะ
อ๋อ ได้เลยจ้าสี่สิบบาทก็เกินพอแล้ว ขอบคุณนะคะ
ค่ะ แล้วไงอ่ะพรุ่งนี้ฝากพี่คืนหนูด้วยนะ
ได้เลยไม่มีปัญหาจ้าพี่คืนแน่นอน พี่ชื่อน้ำผึ้งนะจำชื่อพี่ไว้
อ่าพี่น้ำผึ้ง โห สุดยอดมากนักเรียนใหม่วันแรก <laughs> โดนไปแล้วสี่สิบไปดีกว่า
ก็แบบอะอืมแค่พูดติดพูดหน่อยก็ได้ตังค์มาแล้วอะ แต่นักเรียนที่เนี่ยยากจนจริงๆเลย ให้คนละสี่สิบบาทเองอะไปหาอะไรกินอร่อยๆดีกว่า ฉลองชัยชนะของเรา
คุณไม่มีเงิน
แก
อะไร
ฉันโดนนักเรียนใหม่เล่นไปสี่สิบบาทแล้วแกจะไม่มีตังค์แล้วขอยืมตังค์แกหน่อยดิฉันไม่มีตังค์เหลือสักบาทแล้วเนี่ยแค่วันแรกก็โดนไปเลยสี่สิบบาท
หนูก็โดนเหมือนกัน หนูโดนตั้งไปหนึ่งร้อยยี่สิบหนูไม่มีตังค์เหลือแล้ว
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพวกเธอสองคนโดนนักเรียนใหม่เล่นงานแล้วสิ
ก็ใช่นะสิชื่อน้ำผึ้งอะแก
นี่
อ้าว ของฉันชื่อฟินนี่
หนูชื่อพี่ฟอนค่ะ
งั้นฟินนี่เฟิร์นน้ำผึ้งก็เป็นคนเดียวกัน
คนเดียวกันไปหาสืบกันดีกว่า
ใช่
ปะ
งานยังไม่จบแน่
งานนี้ต้องมีเอาคืน ไปแกไปจานกัน ต้องเจอ
เฮ้ยนี่ไงพี่ใหม่
เออใช่คนนั้นใช่ไหมล่ะชื่อน้ำผึ้งอะ
พี่เฟิร์น
น้ำผึ้ง
ฟินนี่
พี่เฟิร์น
โอ้ยมันก็คนเดียวกันนั่นแหละ
ฟินนี่ ก็จะไปเถียงอะไรกันดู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 
อุ้ยดูสิมันนับตังค์ด้วย
เฮ้ยเขากำลังนับตังค์อยู่อะ
ไม่ได้แกฉันไม่ยอมนี่สรุปนี่เธอชื่ออะไรเนี่ยเธอมันหลอกเอาเงินเราได้ยังไง
เออ ไม่ได้หลอกเอาเงินใครเลยนะ
แล้วเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อลินไง
ลินที่มีนามว่าน้ำผึ้งน่ะเหรอ
ฟินนี่อะเหรอ
พี่เฟิร์นหรือเปล่า
อะไร พวกเธอไปเอาชื่อพวกนี้มาจากไหน ฉันไม่เคยพูดนะ
เฮ้ยได้ไงอะทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
บอกความจริงมานะ ว่าหลอกเงินพวกเราใช่ไหม
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่แบงค์ฉันมีรอยพับหัวมุม
อุ๊ย ตังฉัน
ขอนะสี่สิบบาทได้ตังค์กินข้าวแล้วบุไปก่อนนะสวัสดี
เอาแกของฉันล่ะ
อุ๊ย อุ๊ย ตังฉัน ตังพวกเธอตังฉัน
ไปดีกว่า
ตังฉันมาทำไมพวกเธอไปแบบนี้
ตังเธอที่ไหนยายลินนิสัยไม่ดี
ตามเธอที่ไหนยายลินนิสัยไม่ดี